สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผมพ้อกับบ่าวยนอีกแล้วครับพี่น้องบรรยากาศยามตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับบ่าวยนนะครับนี่ มื้อนี้บ่าวยนได้ นี่ครับ ตำไส้ตันครับพี่น้อง ตำไส้ตันใส่เห็ดเข็มทองแล้วก็มี30กีบนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีผักหลายๆคือเก่าพี่น้องเขียม่วงแล้วก็มีแคบหมูมานำมื้อนี้ เอาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างคือเก่าครับผมสิพาพี่พาน้องมาแซ่บโลดครับบัดนี้ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวยนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาเว้าหลายใหญ่ห่างคือเก่าพี่น้องมาเฮา จวดกันโลดครับนี่โอ้ย ตำไส้ตัน แซ่บๆครับนี่พี่น้อง บรรยากาศ ตอนเที่ยงของเฮา เอา ขออนุญาตใส่เลยก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ขอท่าครับ มามาพี่น้องบัดนี้มา แซ่บๆนำกันครับนี่30กีบพี่น้อง โอ้ เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้อง ไส้อ่อนไส้ตัน บ่มีข้าวคือเก่าพี่น้อง กินเล่นคือเก่าครับมื้อนี้ กรอบดีพี่น้อง ซดน้ำปลาแดกพี่น้อง ครับ ไส้ตัน โอ้ ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ บ่มีลมเลยครับ ตำไส้ตันกับเผ็ดพี่น้อง อากาศก็ร้อน สุดยอดครับ ได้บรรยากาศเลย ครับครับพี่น้อง ต้องเผ็ดต้องแซ่บครับนี่ หยุดบ่ได้เลย เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อ โอ้ ฮ้อนครับ เปียกเบิดเอาเลยพี่น้อง ฮะ เบิดอีกแล้วครับพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว ยามมื้อเที่ยงพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับผม ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวยนแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับความแซ่บความนัวก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ